ก็ นี่มา ญาติธรรมมาจากราชบุรี ก็ตั้งใจ ว่า มางานอโศกรำลึกโดยเฉพาะ ที่พ่อครู ครบรอบ 88 พรรษาหรือ 88 ปีของพ่อครู ก็ตั้งใจมาโดยเฉพาะ แต่มาเจออุปสรรคนิดหน่อยเลยก็เข้าไป ที่ศาลาไม่ได้ ก็ว่า ลูกก็ตั้งใจตั้งปณิธาน ว่า ในงานนี้ จะมาช่วยงาน ให้เต็มที่แต่ก็ อย่างว่า แต่ก็ลูกก็ตั้งใจปณิธานเดินตามรอยพ่อ ปฏิบัติตนปฏิบัติตัว ตามชาวอโศก ที่ พ่อครูได้ตั้งปณิธานให้ลูกเดินตาม รอยนี้ไป ตามที่ พ่อครูตั้งใจ ให้บรรลุ เป้าหมายหรือจุดหมายที่พ่อตั้งไว้ ก็ลูกจะปฏิบัติตามแต่จะ มีอุปสรรคอะไรข้างหน้าไอ้นั้น ก็ไม่รู้แต่คือตั้งใจว่าเราจะทำให้เต็มที่ทำให้ไปให้ได้ให้ถึง ตามจุดหมายที่พ่อวางไว้ จะสืบสาน ต่อ จน อโศกนี้ไปยาวนานถึงขนาดไหนก็แล้วแต่ถ้ายังมี ชีวิตหรือยังมี อายุยืนยาวก็เราก็ทำตามไปตลอดหรือสืบทอดไปได้ขนาดไหนก็แล้วแต่ ในนี้จุดความมุ่งมั่น ไอ้เรื่องลูกหลานต่อไปนั้น ก็ เราคิดว่า คงจะให้สืบทอด พระศาสนาหรือสืบต่อของอโศกนี้ไปเพราะว่าไม่มีอย่างอื่น ดียิ่งกว่านี้ ลูกจะตั้งใจตั้งปณิธานจะเดิน รอยต่อ ที่พ่อสร้างไว้สานต่อ จะเดินทำ